แสดงคนเก่งนะคะ อย่างพี่เจนนี่ปาหนันค่ะ ที่ภูมิใจตัวเองแบบสุดๆ หลังจากที่ทุ่มเททำงานอย่างหนัก จนตอนนี้สามารถซื้อคอนโดในฝันได้ค่ะ ภูมิใจไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับพี่เจนนี่ปาหนันค่ะ หลังจากที่ทุ่มทำงานอย่างหนักเพื่อเก็บเงินมาสร้างฝันตัวเอง ล่าสุดก็สามารถซื้อคอนโดในฝันได้สำเร็จ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจากที่เคยเช่าบ้านอยู่ โดยเจ้าตัวก็บอกค่ะว่าคอนโดที่ซื้อก็คือตกแต่งตามในฝันที่ตัวเองชอบเลย เห็นแบบว่ามีหน้าต่างเยอะๆ สามารถมองเห็นท้องฟ้าแล้วก็เห็นวิวต่างๆ ได้ เพราะว่าอยากให้เป็นที่ฮีลใจให้กับตัวเองค่ะ
ก็ทุ่มเวลาให้คอนโดแต่ว่าตอนเนี้ยก็คือยังไม่100%เนี่ยยังแบบมันจริงๆมันต้องมีอีกเยอะมันก็คุมงบแหละแต่ว่างบเราก็วางมันเผื่อเกินมาอยู่แล้วเข้าใจไหมเราทุกคนเรายังไม่เคยเห็นใครแบบอยู่ในงบเลยอะด้วยความเปลี่ยนไฟตรงกลางอะเป็นดวงที่2แล้วพอรู้สึกว่าไม่กระเทยพอคือห้องเนี้ย ตรงตามฝันเราแบบเกือบ 100% เลยทั้งแบบ ชอบห้องที่มันมีหน้าต่างเยอะๆเห็นท้องฟ้าชอบห้องที่มันมีระเบียงชอบอยู่สูงๆเวลาเราได้ดูแล้ว มันฮิวใจอย่างนี้เหมือนพูดกับทุกคนเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเขากลับไปปุ๊บไปนั่ง มองท้องฟ้าแล้วก็เปิดพงศิษฐ์คัมภีร์อย่างเงี้ย